จากพื้นที่ที่แสนว่างเปล่า กลายมาเป็นปราสาทสุดอลังการ จากปราสาทสุดอลังการ กลายมาเป็นสถานที่จัดงานฮาโลวีน ในคลิปนี้แม่ใหญ่แพตตี้ได้พาน้องๆ FC กว่า 27 ชีวิต มาเนรมิตให้ปราสาทและสถานที่แห่งนี้กลายเป็น Halloween City มาดูกันว่าด้วยเวลา 3 ชั่วโมง น้องๆจะสามารถเนรมิตให้ที่แห่งนี้ ดูมีความเป็นฮาโลวีนได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย
เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆ FC ทั้งหลายแหล่นะคะที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมฮาโลวีนในวันนี้โดยที่เราจะให้น้องๆทุกคนนะคะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างช่วยกันตกแต่งให้พื้นที่แห่งนี้พร้อมกับปราสาทแห่งนี้เนี่ยเป็นธีมฮาโลวีนที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นก็เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะคะมาดูภาพบรรยากาศของน้องๆ FC ของแม่ใหญ่แพตตี้นะคะว่าเขาจะมีการ create map ยังไงทำอะไรสร้างยังไงแบบไหนท่านโทษนะฮะปลาทำไมแค่นั้นนะปลาอะไรอะนั่นคือน้ำยาอะไรอะ เดี๋ยวเราจะบอกกฎกติกาน้องๆก่อนนะฮะโดยกฎกติกาที่เรามีนั่นก็คือน้องๆจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ภายในรั้วสีส้มที่เราวาดล้อมเอาไว้เท่านั้นนะฮะแล้วก็ตรงกลางอ่ะน้องๆเดินตาม FC เดินตามมานี่เดินตามมาต๊อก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 มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับในส่วนของตรงนี้นะฮะน้องๆห้ามสร้างในวงสีเขียวตรงนี้นะห้ามเด็ดขาดเลยสร้างข้างนอกนี้ได้นี่น้องๆสร้างข้างนอกนี้ได้แต่ห้ามไปสร้างข้างในเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาที่พี่มายืนตรงนี้มันจะสามารถเห็นปราสาทได้เต็มๆโดยไม่มีสิ่งกีดขวางและบังตัวปราสาทเวลาที่เราแต่งกันเสร็จแล้วพี่จะสามารถมาอัดเทปเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็น้องๆทั้งหลายคนเนี่ยได้ดูได้ว่าตอนเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงและสวยแค่ไหนมันจะได้ไม่มีอะไรมาบดบังปราสาทเพราะฉะนั้นน้องๆสามารถสร้างได้เนี่ยขอบเนี่ยขอบเนี้ยขอบเนี้ยขึ้นไปเนี่ยได้แต่ว่าข้างในเนี้ยขออนุญาตห้ามสร้างนะคะกฎกติกามีเท่านี้นะว่าแล้วก็เราก็ไม่รอช้าไปน้องๆลงมือเลย let's go อยากสร้างอะไรสร้างเลยเนรมิตให้แมปแห่งนี้กลายเป็นวันฮาโลวีนแบบเสร็จสมบูรณ์กันเถอะไปเลยเริ่มเลยครับมีเวลา3 ชั่วโมงเริ่มเลยเริ่มเลยครับนี่คือจำนวนมดงานของเราครับนี่คือพลทหารมดงานทั้งหลายแหล่ของเราดูโอ้โหกระจัดกระจายแล้วฮะแยกย้ายแล้วฮะจังหวะนี้ในปราสาทสามารถเข้าไปตกแต่งได้เลยใครจะเข้าไปในปราสาทไปเลือกห้องตกแต่งวางพื้นวางพรมวางบ้านวางโต๊ะวางเตียงเอาเลยนะฮะเดี๋ยวน้องๆคนดูก็มาชมบรรยากาศกันนะว่าน้องๆเขาจะตกแต่งออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยยามค่ำคืนจะออกมาเป็นอย่างไร มีเวลาให้น้องๆ3 ชั่วโมงนะฮะเริ่มเลย
เอาเลยค่ะ หลังจากที่แม่ใหญ่เนี่ยให้น้องๆทุกคนแยกย้ายกันไปตกแต่งและสร้างสิ่งปลูกสร้างตามใจชอบแล้วเนี่ยแม่ใหญ่ก็เลือกที่จะเข้ามาตกแต่งภายในปราสาทนะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยแม่ใหญ่ก็ลอง test ประตูก่อนเลยว่าสามารถเปิดปิดได้ปกติไหมสรุปประตูเปิดปิดได้ปกตินะคะ พอแม่ใหญ่เข้ามาข้างในเนี่ยก็พบว่าข้างในเนี่ยมืดมากแม่ใหญ่ไม่รอช้านะคะ เอาคบเพลิงเนี่ยมาติดตามขั้นบันไดเพื่อเพิ่มแสงสว่างทันทีกำลังติดคบเพลิงอยู่ดีๆหันมาอีกทีก็พบว่ามี FC นะคะมาช่วยติดคบเพลิง แต่ว่า น้องดันติดผิดค่ะแม่ใหญ่เนี่ยติดแนวทะแยงแต่ FC ดันติดแนวตั้งจังหวะนั้นแม่ใหญ่ก็เลยต้องทุบแล้วติดใหม่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะรู้ว่าถึงแม้น้องๆจะติดผิดแต่ที่น้องๆทำไปก็เพราะตั้งใจอยากจะช่วยเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยแม่ใหญ่ก็มายืนชื่นชมผลงานของตัวเองแล้วก็พบว่าหลังจากติดคบเพลิงไปไม่ว่าจะมองมุมไหนบันไดก็โคตรสวยสวยแบบสวยมากพอเห็นแบบนี้แม่ใหญ่ก็ไม่รอช้านะคะรีบลอยขึ้นไปเพื่อไปติดคบเพลิงตรงบันไดชั้น3เพิ่มหลังติดเสร็จก็ยืนชื่นชมว่าแบบโอ้โหทำไมมันสวยขนาดนี้จังหวะนั้นเนี่ยแม่ใหญ่ก็อยากรู้นะคะว่าด้านนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแม่ใหญ่ก็เลยเดินออกมาแอบดูผลงานของน้องๆที่ด้านหน้าปราสาทค่ะก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วมีทั้งต้นไม้หยากไย่แมงมุมรวมถึงสิ่งปลูกสร้างเล็กๆน้อยๆพอชมจนพอใจแม่ใหญ่ก็ลอยกลับเข้าไปในปราสาทอีกครั้งนะคะแต่รอบนี้ไม่ได้มาติดคบเพลิงแล้วนะรอบนี้มาติดตะเกียงจ้าตอนแรกแม่ใหญ่ก็กะว่าจะวางฐานพร้อมวางตะเกียงเลยนะคะแต่ด้วยความน่ารักของน้องๆ FC ที่อยากจะช่วยแม่ใหญ่ตกแต่งปราสาทเนี่ยแม่ใหญ่ก็เลยวางแค่ฐานและให้น้องๆติดตะเกียงให้ซึ่งกลายเป็นว่างานมันเสร็จไวขึ้นมากหลังจากติดตะเกียงเสร็จแม่ใหญ่ก็มายืนชื่นชมผลงานนะคะแล้วก็พบว่ามันสวยมากจนน้ำตาแม่ใหญ่เนี่ยไหลรินไป1แมตช์เลยนะคะก็ขอบคุณน้องๆ2คนมากๆที่มาคอยอยู่ข้างๆนะแต่ว่าแบบ หนูมีเสื้อตัวอื่นไหมลูกหลังจากแม่ใหญ่ยืนชื่นชมผลงานจนพอใจแล้วนะคะแม่ใหญ่ก็มาหาติดคบเพลิงที่ใต้บันไดต่อนะคะติดไปติดมานึกขึ้นได้ว่าอยากจัดแสงโดยรวมของปราสาทให้มันดูหลอนๆแต่ก็ไม่อยากให้มันมืดจนเกินไปเลยเอาไอเทมที่ชื่อว่า light เนี่ยมาใช้ในการจัดแสงซะเลยหลังจากนั้นก็เกิดตำนานแม่ใหญ่ไม่เคยได้พักขึ้นนะคะเพราะว่าอีฉันเนี่ยไล่ติดไฟไปทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นใต้บันไดรวมไปถึงซอกพื้นไม่ว่าจะโถงกลางทางเดินไม่ว่าจะข้างประตูและอีกสารพัดที่ไปไปมามานึกสนุกอยากจะติดคบเพลิงเพิ่มก็ติดเพิ่มไปเลยจ้ะอยากทราบมากค่ะว่าปราสาทนี้จ่ายค่าไฟเดือนละกี่พันล้านติดไฟไปได้สักพักก็แอบย่องออกมาดูผลงานของน้องๆที่ด้านหน้าปราสาทต่อแล้วก็ได้พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกเนี่ยเยอะพอสมควรหลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็ come back to the castle อีกครั้งนะคะถามว่าแล้วกลับเข้ามาในปราสาททำไมอะหรอ <laughs> ก็เพื่อที่จะเข้ามาติดคบเพลิงติดคบเพลิงแล้วก็ติดคบเพลิงซึ่งภารกิจอันทรงเกียรตินี้ก็ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะจนรู้ตัวอีกทีก็หมดไปแล้ว1ชั่วโมง
และตอนนี้นะคะเวลาก็ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงเต็มๆนะโอ้โหตอนนี้ความคืบหน้าถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะทุกคนเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าโอ้โหมีฝูงค้างคาวเพิ่มขึ้นมามีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ยังแอบมีความพื้นที่สีเขียวว่างๆโล่งๆอยู่เยอะอยู่นะน้องๆเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็อลังการมากเลยดูดิโอ้โหดูมีต้นไม้แห้งๆเกอะๆกลางๆอุ้ยมีฟักทองด้วยดูดิอันนี้ข้างหน้า ข้างหน้าเขาก็จะมีการสร้างแบบวิญญาณลอยได้อะไรอย่างงี้น้องๆดูเห็นไหมเป็นวิญญาณลอยได้ด้านหน้าเนี่ยมีหยักใยแมงมุม ทางเข้ามีการ adapt เป็นหน้าผีอะไรอย่างงี้เราเข้ามาปุ๊บ อ๋อ ก็มีการแบบว่าโอ้ใส่วิญญาณใดๆโอ้โหนี่ขนาดผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวนะน้องๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะปล่อยให้เหล่ากองทัพมดของเรานะทำงานกันต่อดูสิเนี่ยน้องๆทุกคน <laughs> สร้างกันด้วยความขมักเขม้นเดี๋ยวเราปล่อยน้องๆทำไปอีก1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทำกันไปนะน้องๆทำกันไปนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ เอาละค่ะน้องๆทุกคนและตอนนี้นะก็เป็นเวลา2ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเหลือเวลากันอีกแค่1ชั่วโมงสุดท้ายเท่านั้นในการเนรมิตสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นสถานที่จัดงานฮาโลวีนในแบบของเกม Minecraft นะฮะ
เอาละค่ะ และตอนนี้แม่ใหญ่ก็จะพาทัวร์แบบเร็วๆเลยนะคะ หลังจาก2ชั่วโมงผ่านไปก็พบว่าทั้งต้นไม้ บ้านและสิ่งปลูกสร้างในรูปแบบต่างๆ เริ่มมีเยอะขึ้นนะคะ หลังจากดูด้านหน้าแล้วเนี่ยแม่ใหญ่ก็ขอ move เข้ามาดูด้านในปราสาทกันบ้างนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นลูกกระตาขยับได้ วิญญาณที่ล่องลอย กรงขังปีศาจหัวของตุ๊กตาสุดหลอนที่ถูกวางไว้ตามขั้นบันได บอกได้เลยว่าน้องๆหลายคนมีความ create มากๆ แต่แม่ใหญ่จะขอทัวร์เพียงคร่าวๆก่อนก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ใหญ่ขอเบรกการทัวร์ปราสาทเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อในอีก1ชั่วโมงสุดท้ายแล้วพอเสร็จครบ3ชั่วโมงปุ๊บผลงานทั้งหมดจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคไปให้น้องๆสร้างต่อกันไปทำงานไปทำงานได้แล้วถึงเวลาเจ้าหมาน้อยทำไหมงานอะสรุปทำไหมงาน โอเคทำนะโอเคถ้าทำโอ้โห แรงงานทางซ้ายมือนี่รู้สึกจะผ่านแบบสถานการณ์หนักหน่วงมากเลยนะโชคจ้ะโอเคไปเดี๋ยวรอดูกันเหลืออีก1ชั่วโมงสุดท้ายครับผม
2,000 years later.
โอเคเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ครบเวลา3ชั่วโมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องๆทุกคนในเมืองทั้งหมดเนี่ยออกจากเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นี่คือหน้าตาของ Halloween City ที่เราสร้างกันมานะคะก็จะเป็นแบบว่าฮาโลวีนจริงๆนะมันดูมีความฮาโลวีนมากๆเลยนะน้องๆทุกคนก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆจริงๆที่ตั้งใจสร้างกันออกมาให้สวยขนาดนี้แถวแนวหน้าตอนนี้มันอาจจะมีเหลือๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจนะเพราะว่ารวมๆแล้วมันก็สวยแล้วเนาะในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยถึงแม้อาจจะดูด้วยเรื่องเวลาด้วยอะไรด้วยมันอาจจะดูไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่นักอาจจะมีพื้นที่ว่างๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือถือว่าเสร็จแล้วเวลาก็หมดลงแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Halloween City ของเราในยามค่ำคืนเนี่ยจะเป็นยังไงว่าแล้วก็ไป
และนี่ก็คือเมืองฮาโลวีนที่เหล่า FC และแม่ใหญ่แพตตี้ช่วยกันสร้างขึ้นมา ถึงแม้ว่าโครงสร้างของปราสาทแห่งเนี้ยแม่ใหญ่จะเป็นคนออกแบบเอง แต่เมืองฮาโลวีนมันจะไม่ออกมาสวยขนาดนี้เลย ถ้าไม่มีพวกเราทุกคนช่วยกันตกแต่งเมืองนี้ให้ออกมาเป็นเมืองฮาโลวีน บรรยากาศโดยรอบไม่ว่าจะเป็นแสง สีเสียง การออกแบบ รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ล้วนทำให้สถานที่นี้ดูมีมนต์ขลัง มีทั้งความสวย แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัว มีทั้งความวังเวง แต่ก็แอบดูสว่างสดใสเต็มไปด้วยแสงไฟ
บางมุมก็อาจจะดูหลอนๆแต่บางมุมก็แฝงไปด้วยความน่ารักตัวโครงสร้างปราสาทมีทั้งจุดชมวิวมีทั้งสัญลักษณ์ที่เป็นไม้กางเขนดูรวมๆแล้วนี่คือเมืองฮาโลวีนที่มีเสน่ห์ในสายตาแม่ใหญ่มากๆและต่อจากนี้แม่ใหญ่จะพาทุกคนมาเดินทัวร์ปราสาทกันนะคะโดยแม่ใหญ่เนี่ยจะงดใช้โหมดลอยได้เราจะเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงไล่สำรวจปราสาทไปเรื่อยๆเลยนะในส่วนแรกเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะเดินขึ้นมาเราก็จะเจอลูกตาปีศาจพอเดินขึ้นไปอีกก็จะเจอกับจุดชมวิวและถ้าเราเข้าประตูไปก็จะพบกับโถงกว้างๆที่มีประตูให้เราเปิดออกไปชมวิวได้นะถัดมาเนี่ยจะเป็นทางเข้าปราสาทใหญ่ซึ่งด้านหน้าก็จะมีลูกตาปีศาจเช่นกันแต่สิ่งที่พิเศษคือเราจะมีประตูลับเพื่อลงไปด้านล่างโดยประตูที่ว่านี้เป็นประตูที่จะนำเราไปสู่คุกใต้ดินโดยภายในคุกใต้ดินนั้นก็จะมีลานสำหรับประหารมีนักโทษที่ถูกคุมขังและนี่ก็คือโฉมหน้านักโทษทั้งหมดที่ถูกขังเอาไว้ภายใต้ปราสาทแห่งนี้พวกเขาไม่สามารถออกไปจากคุกใต้ดินนี้ได้เนื่องจากว่าพวกเขาเป็นนักโทษที่กระทำความผิดร้ายแรงจึงต้องถูกกักขังไว้ที่คุกใต้ดินแห่งนี้เอาจริงๆเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยแม่ใหญ่มั่วนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคุกใต้ดินออกแบบมาได้สวยงามและเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับปราสาทได้ดีมากจริงๆแม่ใหญ่เนี่ยสัมผัสได้เลยนะคะถึงความพยายามที่จะออกแบบและ create สิ่งต่างๆให้อยู่ภายในคุกใต้ดินทั้งความสวยความสมจริงความหลากหลายแล้วก็ความดูและรู้เลยว่านี่คือคุกใต้ดินถือว่าชื่นชมน้องคนที่แต่งคุกใต้ดินมากๆเลยนะคะมีความสวยงามมากมีการระบุชื่อของปีศาจตัวนั้นๆว่าชื่ออะไรเป็นใครทำให้ผู้ที่ลงมาเยี่ยมชมเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเจ้าตัวที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยชื่ออะไรกันแน่หลังจากชมคุกใต้ดินจนพึงพอใจแล้วต่อไปแม่ใหญ่ก็พร้อมแล้วที่จะเข้าไปภายในตัวปราสาทซึ่งประตูของปราสาทก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ปราสาทดูแข็งแรงและแน่นหนาหลังจากที่เข้ามาด้านในก็จะเห็นได้เลยว่าปราสาทแห่งนี้มีความอลังการและดูมีมนต์ขลังมากรูปปั้นตรงกลางปราสาทก็ดูมีความสวยงามและให้ความรู้สึกว่ามันน่ากลัวในเวลาเดียวกันเมื่อแม่ใหญ่หันขวาแล้วเดินตรงไปแม่ใหญ่จะได้เจอกับปีศาจมากมายซึ่งพอพ้นประตูใหญ่ไปก็จะเจอกับบันไดวนสีแดงที่ดูมีความลึกลับแต่ก็แฝงไปด้วยความสวยงามเมื่อเดินตรงไปก็จะเจอเข้ากับห้องห้องนึงที่ภายในตกแต่งด้วยวัตถุประหลาดเหมือนประตูที่จะสามารถพาเราข้ามไปอีกมิติหนึ่งได้หลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็เดินมาสำรวจอีกฝั่งก็ได้เจอกับของที่ถูกตกแต่งเอาไว้มากมายแล้วพอเข้าไปในห้องแม่ใหญ่ก็ได้เจอกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอันนี้แม่ใหญ่ก็มั่วอีกเช่นเคย หลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็เริ่มมาสำรวจบันไดวนและก็ได้พบว่าบันไดแห่งนี้มีพลังงานพิเศษที่จะสามารถทำให้คนเวียนหัวได้ชั้นแรกยังพอไหวชั้นต่อไปแม่ใหญ่พอเลยพอขึ้นมาถึงชั้นบนสุดก็จะมีทางแยก2ทางขวามือเป็นจุดชมวิวเล็กๆส่วนซ้ายมือก็จะเป็นสะพานที่มีความสวยงามมากๆซึ่งเราจะสามารถเห็นวิวของเมืองได้จากตรงกลางของสะพานได้ด้วยนะ และสะพานนี้ยังเชื่อมต่อไปหาบันไดวนอีกฝั่งได้ด้วย หลังจากเวียนหัวกับบันไดอยู่นานสองนานแม่ใหญ่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการไปสำรวจปราสาทชั้นที่2ระหว่างทางขึ้นเนี่ยก็มีหัวของตุ๊กตาประดับเต็มไปหมดซึ่งภายในชั้นนี้ก็แอบดูโล่งๆไม่มีอะไรมากแต่ภายในห้องลับของชั้นนี้กลับถูกตกแต่งไปด้วยใบไม้นานาพันธุ์อย่างสวยงามตัดภาพมาที่อีกฝั่งก็มีการประดับตกแต่งชั้นนี้ด้วยฟักทองลูกใหญ่มีโซนผีหลอกวิญญาณหลอนมีต้นไม้ที่เต็มไปด้วยหยากไย่ของราชินีแมงมุมแต่น่าเสียดายที่ภายในห้องนั้นกลับเป็นห้องโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็เดินสำรวจปราสาทต่อและกำลังมุ่งหน้าไปที่ชั้น3ของปราสาทระหว่างทางเดินแม่ใหญ่ก็ยังคงตะลึงกับความอลังการของปราสาทแห่งนี้ไม่หายเลยนะพอถึงชั้นที่3ก็พบว่ามีปีศาจอยู่ในชั้นนี้บ้างแบบประปรายจังหวะนั้นแม่ใหญ่ก็เดินไปที่ประตูป้อมปราการซึ่งจุดนี้จะใช้เป็นที่สอดส่องศัตรูหรือผู้ที่มาเยือนปราสาทได้เป็นอย่างดีหลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็ไปสำรวจห้องลับของชั้นนี้ต่อแล้วก็ต้องพบว่าห้องนี้ได้มีเจ้าของไปซะแล้วตัดภาพมาที่อีกฝั่งของชั้น3ฝั่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยวิญญาณแม่ใหญ่จึงขออนุญาตเดินเลี่ยงออกไปชมวิวที่ประตูป้อมปราการสักแป๊บหลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศเต็มที่แม่ใหญ่ก็กลับเข้ามาเพื่อไปสำรวจห้องซึ่งในห้องก็มีแค่วิญญาณน้อย2ตัวเท่านั้นหลังจากนั้นแม่ใหญ่ก็ได้เดินย่ำต๊อกเพื่อที่จะขึ้นไปที่ชั้นบนสุดซึ่งชั้นนี้เนี่ยมีทางแยกถึง3ทางด้วยกันซึ่งบันไดด้านหน้าก็จะเป็นบันไดที่พาเราไปชมวิวมุมสูงของเมืองนี้จะมุมซ้ายมุมขวาก็เห็นหมดและเมื่อเรากลับหลังหันและไปเดินขึ้นบันไดอีกอันตรงทางแยกแม่ใหญ่ก็จะได้เจอกับจุดชมวิวที่สูงที่สุดของปราสาทแห่งนี้ด้านบนของปราสาทแห่งนี้ถูกตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา มีจุดชมวิวให้เราได้เลือกมากกว่า1จุด ในชั้นนี้เราจะเห็นโครงสร้างของปลายปราสาทค่อนข้างชัดเจน แถมยังมีห้องลับที่จัดว่าเป็นห้องที่สูงที่สุดของปราสาทแห่งนี้อยู่อีกด้วยหลังจากสำรวจฝั่งนี้เสร็จแม่ใหญ่ก็ย้ายไปสำรวจอีกฝั่ง ซึ่งในฝั่งนี้ก็ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามตระการตาเช่นเดียวกัน มีจุดชมวิวที่จะทำให้เราเห็นวิวของฝั่งนี้ได้ชัดๆ แต่น่าเสียดายที่น้องๆไม่ได้ตกแต่งสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมอะไรในชั้นนี้ไว้เลย รวมถึงในห้องลับก็ยังไม่ถูกตกแต่งเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ในตอนนี้แม่ใหญ่จะขอใช้โหมดลอยฟ้า เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นถึงความสวยงามของปลายปราสาทแห่งนี้ว่ามีความสวยงามมากมายขนาดไหน ทั้งโครงสร้างที่ดูแข็งแรง ปลายปราสาทที่ดูเหมือนมงกุฎที่ถูกแต่งเติมด้วยแสงสีส้มจากบล็อกเรืองแสง นี่คงจะเป็นหนึ่งในผลงานจากเกม MineCraft ที่แม่ใหญ่ภูมิใจมากๆและไม่มีวันลืมแน่ๆ ต่อมาแม่ใหญ่จะขอพาทุกคนเดินทัวร์เมืองกันนะคะ โดยสถานที่แรกที่แม่ใหญ่มาเจอเนี่ยก็คือโซนเล่นของหลังจากเดินต่อไปอีกสักพักก็มาเจอเข้ากับสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของซาตาน ซึ่งถัดมาอีกไม่ไกลก็จะมีคนโดนแผดเผาอยู่บนท่อนไม้ และใกล้ๆก็จะมีรังของแมงมุมตั้งอยู่ด้วย ขยับมาอีกนิดก็จะเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ถูกตกแต่งให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน มีทั้งหยากไย่มีทั้งรอยเลือดตามพื้น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องคนไหนเป็นคนสร้างไว้นะคะ
ต่อมาเนี่ยแม่ใหญ่ก็จะเจอกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีความสีเข้มกว่าบ้านหลังแรกแต่การตกแต่งภายในก็ดูดีไม่แพ้กันเลยและในเมืองเนี่ยก็มียันซากปรักหักพังไหนจะรูปปั้นของผีปอบแล้วก็ยังมีเครื่องประหารตรงใจกลางเมืองอีกด้วยนะเดินถัดมาอีกหน่อยก็จะเจอกับรูปปั้นด้านหน้าปราสาทและก็ยังมีต้นไม้ที่ดูเก่าแก่ที่ช่วยเพิ่มความขลังของเมืองขึ้นไปอีกแล้วก็ยังมีโซนฟักทองปีศาจที่ถือว่าเป็น signature ของเทศกาลฮาโลวีนไม่ว่าบ้านไหนๆก็จะขาดฟักทองไปไม่ได้เลยในเทศกาลนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยแม่ใหญ่ไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นศาลาที่ดูโดดเดี่ยวซึ่งจริงๆแล้วศาลาแห่งนี้คือศาลาคนตายหลังจากสำรวจศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ใหญ่ก็ได้มาเจอกับรูปปั้นน่ารักน่ารัก2อันซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ารูปปั้นของอะไรและในเมืองนี้ก็ยังมีกระท่อมแม่มดที่น่าจะเอาไว้สำหรับปรุงยาพิษด้วยนะอยากรู้มากเลยว่าจะสามารถทำน้ำมันพรายได้ด้วยหรือเปล่าเผื่อจะได้ใช้บริการซะหน่อย <laughs> ต่อมาก็จะเข้าสู่โซนของสุสานแค่ทางเข้าด้านหน้าก็ดูมีความน่ากลัวแล้วซึ่งสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือป้ายชื่อของแม่ใหญ่แพตตี้ตัวสุสานนั้นออกแบบและตกแต่งมาได้ดูสวยเลยทีเดียวมีทั้งต้นไม้ใบหญ้ามีทั้งแท่นทำพิธีมีทั้งโบสถ์พอมองจากมุมสูงแล้วก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าที่นี่คืออะไรและในเมืองก็ยังมีประตูทะลุมิติซึ่งจะทำให้เราสามารถข้ามไปมิติอื่นได้เห็นสีสันสวยงามแบบนี้อยากก้าวข้ามประตูนั้นไปเชียวนะต่อมาเนี่ยแม่ใหญ่ก็เจอเข้ากับบ้านเล็กๆและก็โครงกระดูกซึ่งถัดจากโครงกระดูกก็มีบ้านที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ติดๆกันกับโครงกระดูกเลยแต่พอเข้าไปสำรวจบ้านดีๆแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างที่โครงสร้างเนี่ยผุพังไปหมดแล้วซึ่งส่วนใหญ่บ้านในเมืองเนี่ยก็จะค่อนข้างผุพังแล้วแต่ก็ยังมีรูปปั้นอะนะที่ยังดีอยู่และในเมืองเนี่ยก็ยังมีประตูนรกหมวกแม่มดตู้กระจกลาวารวมถึงที่ขังสัตว์นรกป่าที่แสนจะดุร้ายต้นไม้โคตรสูงใหญ่เดินต่อไปก็เจอกับฟักทองปีศาจและปิดท้ายกันด้วยต้นไม้สีแดงฉานที่ทำให้เทศกาลฮาโลวีนนี้มีสีสันมากขึ้นและนี่ก็คือผลงานเมืองฮาโลวีนที่แม่ใหญ่แพตตี้และเหล่า FC ได้มาสร้างด้วยกันนะคะเมืองนี้เนี่ยก็จะเป็นความทรงจำดีๆที่ถูกบันทึกเอาไว้ในช่องแม่ใหญ่แพตตี้เสมอนะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนกลับมาดูเมื่อไหร่มันก็จะยังอยู่และสำหรับน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับเมืองฮาโลวีนเมืองนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่แพตตี้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะสำหรับวันนี้แม่ใหญ่แพตตี้ต้องลาไปก่อนเวลาเศร้าก็คิดถึงเรานะบ๊ายบาย
บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร